สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้สิเอาข่าวเข้ามาบอกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สายด่วนจาก ดอนปูตาบ้านบัวบานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่น ลงส่งแล้วมื้อนี้ค่ะแต่ว่าเพิ่นให้แค่2ตัวมาก่อนแล้วก็วันที่14เพิ่นสิให้อีก3ตัวค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อเช้านี้ลงของวัดจุมศรีพัฒนารามเนาะค่ะเนาะ วัดจุมศรีก็ให้ตัวหนึ่ง อันนี้เป็นดอนปูตาบ้านบัวบานหนองบัวบานนะคะ อันเมื่อเช้านี้เป็นของวัดจุมศรีพัฒนารามแต่ว่าก็เป็นปู่ชีปะขาวคือกันนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้มาเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ เพิ่นให้มาเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขอะ ขอความกรุณาพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายวันพาส่องเลขนำเลยนะคะพี่น้องค่ะ เลขใจมา2ตัวล่างฝากไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะพี่น้องค่ะ แน่นๆ ตัวเดียวโดดๆค่ะซื้อกลับไปกลับมาเด้อค่ะพี่น้องเด้องวดที่แล้วเพิ่นให้59ตรงๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ เลขดอนปูตานี่ค่ะ เลขดอนปูตานี่เพิ่นให้59ตรงๆเลยนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็งวดก่อนนุ่น38ก็ให้ ตรงๆงวดนี้ให้98 89เก้าซื้อไว้ก่อนมันสิดังค่ะแต่ว่าเลข98นี่ก็ดัง มาแต่ใดเท่าใดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฝากไปหาซื้อไว้เด้อค่ะเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ปิดหน้ายายวันไว้ค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องอาจเห็น <laughs> อยากเบิ่งเลขเนาะค่ะบ่อยากเบิ่งหน้ายายวันเบิ่งตัวเลขค่ะ ตัวเดียวโดดๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง ไปซื้อไว้ค่ะไปหาซื้อลอตเตอรี่เลย เบิ่งคลิปให้มันจบก่อนนะคะจังไปซื้อลอตเตอรี่ บ่เป็นหูตัวเลขละฟ้าวไปเด้อค่ะ บ่ซั้นก็ฟ้าวไปซื้อในเว็บไว้เด้อค่ะพี่น้อง คันเว็บเปิดแล้วก็ฟ้าวซื้อเลยก่อนมันสิอั้นพี่น้องค่ะ นะคะ เอาส่ำนี้ไปก่อนนะคะเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ รวยๆทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ เป็นแนวทาง ขอให้ พี่น้องโชคดีนะคะเด้อ รวยๆกันทุกท่านนะคะ บอกกับตะกตะกุกตะกัก อึกอักอักเนาะค่ะเนาะ เขาเห็นว่าเว้าบ่คล่องบ่ปราดเปรียวก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ยูทูบเบอร์มือใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางส่องเลขเนาะค่ะ เบิ่งใกล้ๆค่ะ คันนี้มันกลับก็สิ เดี๋ยวสิพลิกให้ดอกค่ะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องยายวันพาส่องเลขนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้มาบอกมากล่าวมา กระซิบบอกเพื่อนๆซื่อๆดอกค่ะพี่น้อง กระซิบบอกกันวันที่14เจอกันอีกค่ะหรือบอกอะอาจเพิ่นอาจสิส่งก่อนก็อาจสิ มาบอกนะคะพี่น้องเด้อ